สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Bouk พรมแสงนะคะ นี่เราก็มารีวิวเช่นเคยค่ะ นี่เราก็จะมา รีวิวของนี่ค่ะ นี่คือ ของที่เราสั่งมาค่ะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่มีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ที่ใส่แหวนของเรานะคะ กระปุกใส่แหวนแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่ ก็จะเป็น สีดำกับสีขาวแบบนี้ค่ะ ลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะใสๆค่ะ ส่วนอันสุดท้าย ก็จะเป็น รูปหัวใจแบบนี้นะคะ นี่มีทั้งหมด 2 อันด้วยกันค่ะ จริงๆมี 3 อันนะคะ เราไปใช้แล้วอันนึงค่ะ ก็เหลือ 2 อันแบบนี้นะคะ รูปหัวใจใสๆนะคะ สามารถ ใส่อะไรข้างในก็ได้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่ ชิ้นนี้ราคา 4 บาทค่ะ 2 ชิ้น 8 บาทนั่นเอง ส่วน 2 ชิ้นนี้ก็ ราคาละ 5 บาทนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็มีทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะคะ ราคา ของเรานะคะ 8 บาทกับอีก 15 บาทนั่นเอง นี่ก็ออกเป็นแบบนี้นะคะ งั้นเรามาดูข้างในดีกว่านะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบกระปุกใสๆแบบนี้ค่ะ นี่สามารถเปิดแบบนี้ได้ค่ะ เป็นที่ใส่แหวนนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำแบบนี้นะคะ งั้นเรามาลองใส่แหวนดีกว่าค่ะ นี่แหวนของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่แหวนนะคะ นี่ ก็จะมีเป็นชั้นแบบนี้ค่ะ นี่คือแหวนของเรานั่นเองนะคะ ก็มาใส่แบบนี้ค่ะ ดูน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่
Wow!
ปิดก็ล็อกแบบนี้นะคะ นี่ ข้างๆก็จะเป็นแบบสปริงล็อกแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นใสๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ใส่แหวนของเรา 1 ชิ้นนะคะ ต่อไปชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 2 ก็ออกมาเป็น แบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ฟองน้ำก็จะเป็นสีดำนะคะ อันแรกเป็นสีขาว อันที่ 2 เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ก็จะเปิดใสๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ มาใส่แหวนดีกว่าค่ะ นี่แหวนของเรา ใส่ข้างในดีกว่านะคะ นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นแหวนแบบนี้ค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะ ก็ปิดแบบนี้นะคะ นี่ก็จะออกมาดูน่ารักน่ารักนะคะ เหมาะกับใส่แหวนของเรานะคะ แหวนอันแรกกับแหวนอันที่ 2 นะคะ นี่ ก็จะออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ใส่แหวนของเรา 2 อันนะคะ นี่น่ารักค่ะ ไปที่สุดท้ายก็เป็นอันนี้แล้วกันนะคะ รูปหัวใจใสๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดแบบนี้ได้ค่ะ ข้างในก็สามารถใส่ ของตกแต่งต่างๆได้ค่ะ นี่ก็ออกเป็นแบบนี้นะ ทั้งหมด 2 อันแบบนี้ค่ะ นี่ใสๆแบบนี้ค่ะ ก็จะออกเป็นรูปหัวใจแบบนี้นั่นเอง นี่สามารถประกอบได้นะคะ งั้นเรามาลองใส่ข้างในอันนี้แล้วกันนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ มาใส่กันเลย งั้นเรามาตกแต่งกันดีกว่าค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ ลูกปัดของเรานะคะตามที่เราต้องการเลยนะ ใส่ลูกปัดเข้าไปข้างในเลยกัน พอที่เราชอบนะคะ ใส่เข้าไปเลยเสร็จแล้วค่ะก็จะออกเป็นแบบนี้เราก็ เอาดอกกุหลาบใส่ลงไปเลยนะคะดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็เอาฝาปิดไว้เลย ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะนี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนี่เขย่า ลูกปัดแบบนี้นะคะนี่ ชิ้นแรกของเรานะคะ ดอกกุหลาบแล้วก็ลูกปัดเล็กน้อยนะคะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามารถเขย่าแบบนี้ได้เลยนะคะนี่ เราก็ประกอบให้ดูก่อนแล้วกันค่ะทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะนี่มี2-3อันด้วยกันนะคะ แรกก็ใส่แหวนวงนี้กันนะคะ นี่แหวนที่2ก็แหวนแบบนี้ค่ะที่3ก็เป็นรูปหัวใจ ข้างในก็เป็นดอกกุหลาบแล้วก็มีลูกปัดแบบนี้นะคะ นี่สามารถเขย่าได้ค่ะ มีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะคะ1ชิ้นนะคะ นี่เราก็ ทดลองให้ดูก่อน3ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็ค่อยมาตกแต่งทีหลังนะคะ อ๋อที่ขาดไม่ได้คืออันนี้นะคะ ลูกสุดท้ายก็เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ นี่สามารถใส่ของข้างในได้เลยค่ะมาลักษณะ ใสๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่คือทั้งหมดของช่องเรานะคะ น่ารักมากค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับช่อง BOUK พรมแสงรีวิวค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ